ก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ All New Honda PCX 160 ใหม่ปี 2021 โดย Honda เปิดตัว 2 รุ่นนะครับ คือ All New PCX 160 แล้วก็ All New Honda Wave 110i ปี 2021 ซึ่ง All New PCX 160 มีอยู่ 2 รุ่นนะครับ คือรุ่น Standard แล้วก็รุ่นเบรก ABS นะครับ ในรุ่นเบรก ABS จะมีสีแดงสีเดียวนะครับ ส่วนรุ่น Standard จะมีสี Black Grey ก็คือเทาฟ้า สีขาวดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ซึ่งรุ่น Standard Honda เปิดตัวอยู่ที่ 85,900 บาท รุ่นเบรก ABS เปิดตัวอยู่ที่ 91,900 บาท รุ่น e:HEV เปิดตัวที่ 107,500 บาท ส่วน All New Honda Wave i ใหม่ จะมีจุดเด่นที่ใช้เครื่องยนต์ใหม่ Smart Engine นะครับ ให้ความประหยัดสูงสุดอยู่ที่ 76.9 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งมีอยู่4รุ่นย่อยนะครับสำหรับรุ่นท็อปนะครับ สตาร์ทมือดิสเบรกหน้าล้อแม็กราคาแนะนำอยู่ที่ 45,500 บาท รุ่นที่ 2 นะครับ รุ่นรองท็อป สตาร์ทมือดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวด ราคาอยู่ที่ 43,500 บาท รุ่นต่อไปนะครับสีน้ำเงิน รุ่นสตาร์ทเท้าดิสเบรกหน้าล้อซี่ลวด ราคา 40,600 บาท ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นรุ่นถูกสุดนะครับ เป็นรุ่นสตาร์ทเท้าดรัมเบรกหน้าล้อซี่ลวด ราคาแนะนำอยู่ที่ 36,900 บาท โดย Honda Wave ใหม่ มีพรีเซนเตอร์คนใหม่ก็คือเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปชมตัวจริงของ All New Honda PCX 160 แล้วก็ All New Honda Wave i นะครับ พร้อมตารางผ่อนดาวน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ